กันเรนตันสมิธทางขวา แต่ว่าเพื่อนเจอประกบหมดเลยครับจ่ายทะลุช่องได้สวยอาร์แล้วครับบรองโก้ไม่ล้ำหน้า ถึงสุดเส้นหลังแต่ว่ายังหาช่องเปิดไม่ได้ย้อนคืนกลับมาเรนตันสมิธยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับโอกาสของแพร่ยูไนเต็ด2ครั้งได้ประตูขึ้นนำเลยครับ1-0โอ้โหก่อนหน้านี้เนี่ยทักทายไปแล้วครั้งหนึ่งครับ คราวนี้ส่งบอลผ่านวิชิตชัยแล้วก็เข้าไปตุตะข่ายครับแพร่ยูไนเต็ดขึ้นนำ
ผู้รักษาประตูให้สโมสรแพร่ยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0หมายเลข11วิลตันครูซ
ใช้เวลาเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับทีมเยือนแพร่ยูไนเต็ดก็มาได้ประตูออกนำเป็นการประสานงานกันของ 2 นักเตะต่างชาติครับบอลมาถึงบลังโก้แล้วก็หลอกล่อและหักมาตรงจุดนัดพบและยิงด้วยขวาเข้าไปนะเวลลิงตันสมิธครับเป็นประตูที่ 7 ในฤดูกาลนี้ของหอกตัวทีมชาติบราซิลครับ
บอลเนี่ยไม่ได้ห่างตัววิชิตชัยเท่าไหร่แต่ว่า มาแบบเหน่งๆเลยนะครับคือตรงกลางประตูมุมมาเปิดกว้างครับ โอ้แล้วหยิกเทว่าไปเองโอ้แล้วไม่มีใครเข้าขวางด้วยยกออกไปทางด้านซ้ายคอราโด ไม่ล้ำหน้าครับ เจอตัวอดิศรแล้วยกไปตรงนี้เสาไกลได้โมงด้วยมาบอลไม่ตรงกรอบครับ ลูกโมงของณัฐพลนะครับ ลอยมาสวยเลยครับจังหวะนี้
เกมของทางเนี่ยนะฮะ ได้จบโดยทาง ณัฐพลครับทับถนน โอกาสใกล้เคียงเข้ามาแล้วนะครับสำหรับเกมรุกของทางขอนหลายๆคนเลยนะฮะสำหรับสวิตไปพรมราช
เฟซบุ๊กเป็นคนตามเกือบแสนเลยนะครับเอาละครับทะลุช่องมาตรงนี้พิชานนท์ยกไปเสาสองแล้วไม่ทันได้โมงครับ บอลสูงเกินไปยังตามมาเก็บได้เรนตันสมิธแล้วยิงเลยครับบอลข้ามคาน ยิงดื้อๆเลยครับเรนตันสมิธ
ทำกันไม่กี่จังหวะครับจังหวะนี้เริ่มจากพิชานนท์ครับไปถึงสุดเส้นหลังแล้วก็ครอสไปถึงเสาสองครับจบด้วยการยิงของเวลลิงตันสมิธแต่ว่าบอลเหินข้ามคานไปเนี่ยฮะบอลทะลุช่องมาครับพิชานนท์มีความเร็วครับแล้วก็ตัดไปที่จุดนัดพบครับบลังโก้มงไม่โดนแต่ว่ายังมีแถวสองครับยิงโอ้โหได้ลุ้นเลยทีเดียวครับสำหรับทางเวลลิงตันสมิธครับ
5 คนคอราโดปั่นลูกนี้โอ้โหบอลชนคานเต็มๆเลยครับโอ้แล้วไม่มีผู้เล่นของขอนแก่นรอซ้ำอยู่ตรงนั้นครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับฟรีคิกของคอราโด กาดเยอะมากครับในครึ่งเวลาแรกของขอนแก่นดูอีกทีครับบอลข้ามกำแพงมาแล้วโอ้โหชนคานเต็มๆครับ ปฐมทัศน์ ไปทันก็จริงแต่ว่าถ้าบอลมันต่ำกว่านี้ก็ไม่แน่ว่าจะมีโอกาสใกล้เคียงที่สุดที่จะได้ลุ้นประตูในวันนี้แล้วคอราโดเลียงจี้เจอกับพลวัตเข้าเขตโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วโดนสกัดล้มตรงนี้ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษครับโอ้ครึ่งหลังเล่นมาเพียงแค่ 3-4 วินาทีเท่านั้น
จังหวะนี้ไม่มีทางเลือกครับสำหรับผู้ตัดสินครับ พลวัตวังคาฮาดมีช้ากว่าเยอะครับโดนทางปรุคอนราโดกระชากหนีดึงจังหวะ มันหลุดเข้าไปเขตโทษแล้วก็นี่โอ้โหแม้จะโดนบอลก่อนครับ แต่ว่าผู้ตัดสินตัดสินใจแล้วครับแล้วก็มอบจุดโทษให้กับทางเจ้าบ้านครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าใครจะรับหน้าที่สังหาร
โคโบวิ่งมาซัดลูกนี้โอ้ปัดได้แต่ว่าบอลก็ยังแรงพอนะครับเข้าประตูไปครับตีเสมอ1-1ครับขอนแก่นยูไนเต็ด
เรียกได้ว่า comeback ประตูนี้ครับเป็นประตูที่ 3 ของดักลาสโคโบครับกองหลังตัวเก๋าของทีมครับ เกมสนุกแน่นอนครับนี่ฮะโอ้โหยิงไม่หนีมือแล้วก็ทางปฐมทัศน์เนี่ย พุ่งไปถูกทางแล้วนะครับแต่ว่ามันโดนไม่เต็มมือครับทำให้บอลปลิ้น ตุงตะข่ายไปครับ
เชื่อว่าโคโบมีเสี่ยวแน่ครับจังหวะที่บอลไปสัมผัสโดน โอ้พลิกสวยครับคาราโดได้ติดเครื่องแล้วเอาแล้วครับเลี้ยงจี้ไป ล็อกเข้ากลางแต่ว่ายังไม่มีช่องยิงเข้าซ้ายอีกทีหนึ่งได้ยิงลูกนี้โอ้โหเข้าชาร์จไม่ทันครับธนพล โอ้โหลูกกึ่งยิงกึ่งผ่านของเปาโลคอราโดได้ลุ้นเลยครับตรงนี้
ครึ่งหลังเริ่มติดเครื่องแล้วนะครับสำหรับเปาโลคอนลาโดดูครับ2ด่านครับล็อกจังหวะนี้พลวัตวังคาฮาดหลังหักแล้วก็กดด้วยซ้ายเลยครับโอ้โหแต่ว่าครับธนพลศรีทองเนี่ยเข้าชาร์จไม่โดนครับ แม่เกือบไปแล้วครับขอนแก่นอยู่เกือบได้ประตูนำครับ ต้องโวยเพื่อนเลยครับสำหรับคาร์ลอสซานโตสครับ
ชัดได้หันหน้าเข้าหาประตูมีวิ่งสอดไปครับทางด้านขวาที่ณัฐพลจ่ายไปถึงณัฐพลสุดเส้นหลังนะเปิดมาลูกนี้โอ้โหไม่ดีครับน่าจะให้กับทางด้านของธนพลนะครับแต่ว่าปฐมทัศน์ก็ยังอ่านเกมได้ดี สัมผัสบอลแรก ยังไม่เนียนตาเท่าไหร่ดูอีกทีครับ
จังหวะนี้ครับลูกเปิดของทางณัฐพลครับ แต่ต้องชมปฐมทัศน์ครับที่ออกมาได้เร็วครับทำให้จังหวะยิงของณัฐพลเนี่ย กดดันไปเองแล้วก็โดนไม่ดีครับ
ซ้ายเหมือนเดิมยิงลูกนี้โอ้โหสุดสวยเลยครับ ฟรีคิกของอดิศรสัพพโสครับบอลเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามนะครับแพร่ยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ2-1
ในนาทีที่74ครับ
นี้ได้ยิงไปทีหนึ่งวิถีบอลพุ่งแรงตรงกรอบด้วยแต่ว่าวิชัยมาดักรอเซฟไว้ได้แต่ว่าคราวนี้ต้องยอมเลยครับโอ้โห ยิงมันดีเกินมันเหลือเกินครับลูกนี้
จังหวะยิงนี่คิดถึงการสับไกยิงฟรีคิกของพวกแกเรตเบลเลยนะครับกดด้วยซ้ายแล้วบอลมันฮุกครับโอ้โหสุดปัญญาที่ทางวิชิตชัยจะพุ่งถึงครับ นำอีกครั้งครับ2-1ครับสำหรับ
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขันไปเลยนะครับเป็น